แบบหลายนี่ เจ้ากำเบิ่งติล่ะนี่ ขึ้นเลยตินี่
เออ
เจ้ากำเบิ่งนี่มันเต็มเป็นไข่เป็นไข่เลยติ กำเข้าไปโลดในหัวคันแทนั่น มีแต่เห็ดเผาะ
มันกำลังออกก็มี
เบิ่งนี่พี่น้อง แค่สิล้างให้เบิ่ง น่า เห็ดเผาะ สุดยอด เห็ดมื้อแลง อุ้ย กำขึ้นมาเลยพี่น้อง อุ้ย กำเดียว กำเดียว กำเอาเลย เกิดในแจคันแทพี่น้องนี่ เอาจก จกกำเอา ขึ้นเต็มเลย อู้ บักหลายหนึ่ง หลายคักพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะ เดี๋ยวจะไปล้างเอา เอามือซาวในดินเลย อุ้ย แบบหลายเลยตัวนี้ หลาย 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 พี่น้อง เห็ดเผาะ กำเอาในน้ำในดินเลยพี่น้อง เต็มเลย เห็ดเผาะ จกเอา อุ้ย เนี่ย เห็ดเผาะพี่น้อง หยุมเดียวก็ได้บักหลายแล้วนี่
ไปล้าง กำลังออกเลย
เห็ดเผาะกำลังหลายเลยพี่น้องเอ้ย เต็ม อันเนี้ยเห็ดเผาะ เก็บเห็ดเผาะพี่น้อง อยู่ตะกร้า อุ้ย บักใหญ่หนึ่ง หากินง่าย สไตล์บ้านทุ่ง ใหญ่เลย อุ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลาย เก็บเห็ดเผาะพี่น้องอยู่ตะกร้า อุ้ย หลายคัก หลายคัก นี่เบิ่งพี่น้อง เห็ดเผาะมันอยู่ นี่ สุดยอด อุ้ย กำลังอ่อนเลยนี่ นี่พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง
เป็นปลาขึ้นมาสิ
อู้ ใหญ่เลย หัวใหญ่ ก็ใหญ่ สุดยอด เห็ดเผาะครับ วันนี้กินแกงเห็ดแท้ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ป๊าด ตัดปอดแปดๆ เลย อุ้ย หลายเลยพี่น้อง แบบม่วนเลยเห็ดเผาะนี่ นี่ ขอบกันแท้หน้า อู้ย สุดยอดครับ หลายแบบหลาย แบบม่วน นี่มึงนี่ อู้ นี่ พี่น้อง กำเอา กำเอา เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะพี่น้อง อุ้ย เป็นกิโลแล้ว เป็นกิโลแล้ว เป็นกิโลแล้ว
กิโลแล้ว
หลาย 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 ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ คู่แฝด อยู่บ่งเดียวกัน จุ่มเดียวกัน นี่เด้ มองมันอีกแล้วพี่น้องนี่ อยู่ติดๆ กันเลย บ่ได้หาไกลเด้ ประมาณโลกว่าแล้วพี่น้อง ขาย <laughs> อยู่หน้าครับ หาเห็ดเผาะ หาเห็ดเผาะพี่น้อง พอได้ พอได้ เติบหนึ่งอยู่ อุ้ย แบบหลายเลยพี่น้อง โลกว่าพันนี่นั่น ถุงหนึ่ง
2 โล
ได้หลายแล้วพี่น้อง ขึ้นเมือ หลายหนึ่ง
แกงแล้ว
ขึ้นเมือบัดนี้ แล้วพี่น้อง เห็ดเผาะ อุ้ย สุดยอดพี่น้อง เกือบ 2 โลพุ้นละ